มาหนึ่งสองสามมาถ่ายรูปกองหน้ากัน
โอเคครับผมครับ
โอเค เฮ้ยหยุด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  เดี๋ยวได้ต่อยแน่ได้ต่อยแน่ได้ต่อยแน่ใจเย็นใจเย็นได้ซัดแน่ ใจเย็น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  คุณได้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับคุณเจมส์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปที่หลายๆคนรอคอยที่อยากดูใกล้จะมาถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดินทางมาจากปราจีนมาฉะเชิงเทรานะครับเพื่อมารับนักมวยของเรานะครับก็คือไอ้หรั่งนะวันที่ผมมารับคือวันศุกร์นะครับผมแล้วก็ศุกร์เสาร์ที่คือไอ้หรั่งหยุดนะครับผมก็เลยมารับไอ้หรั่งเพื่อที่จะไปซ้อมมวยที่นู่นแล้วก็ไปเจอกับนักมวยอีกคนนึงก็คือคุณไอซ์ที่นู่นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ชกกันมาประมาณ3 ปีกว่าๆเดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือจะเป็นยังไงใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่ไปเปรียบมวย
คุณคิดว่าใครได้
ไปเปรียบมวยกัน
ไปเปรียบมวยนะครับวันที่ผมมารับไอ้หรั่งคือวันที่จะเอาไอ้หรั่งไปเปรียบมวยนะครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวรับไอ้หรั่งไปนู่นนะครับผมแล้วก็ไปเจอกับคุณไอซ์ครั้งแรกนะครับผมในรอบแบบหลายปีที่ไม่ได้เจอกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะใครรอดูรอเชียร์กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผมก็ได้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบมวยก่อนคุณคิดว่าใครได้
โอเค ไม่รู้อ่ะก็เคยบอกกับคุณไว้แล้วว่าถ้าไอ้หรั่งไม่ร้องผมให้ชนะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าไอ้หรั่งก็ดูแบบใหญ่ขึ้นตัวแข็งขึ้นไอ้ไอ้ก็ดูแบบเก๋าเกมหน่อยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนแบบรอดูเยอะแยะมากมายแล้วก็ถามว่าเฮ้ยจะชกจริงไหมนู่นนั่นบอกไปแล้วนะครับว่าชกจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณไอซ์นี่เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้ใกล้ถึงบ้านคุณหลังแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปรับไอ้หรั่งก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาแล้วครับทุกคนนี่นักมวยเราพร้อมยังเนี่ยไก่ไอ้
สวัสดีครับ พร้อมเลยพร้อมต่อยเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้วไอ้หรั่งมันสูงขึ้นแล้วมันพร้อมเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันที่บ้านว่าจะเอายังไงแต่ยังไงก็พร้อมแน่
พร้อมเอาเลย พร้อมแน่
พร้อมเพราะว่ามันแบบมันเหมือนมันสะสมมาแบบ
สะสมมานานมาก
มันสะสมมานานมากแล้วนะว่ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไอ้หรั่งไปเจอไอ้ครั้งแรกในรอบเท่าไหร่
นานนานเติบอ่ะ
นานแล้วได้ดูคลิปไหมไอ้มันที่มันพูดถึง
ดูผมดูตลอด
แล้วเป็นไงมันไหม
มันเลย
แต่เอานะ
เอาแน่แหละ
เอาแน่บอกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะกลับปราจีนก่อนนะไอ้หรั่งก็จะไปอยู่กับผมประมาณ2 วันนะครับผมก็เดี๋ยวมาส่งแล้วก็กลับมาเรียนต่อใช่ไหม
ใช่
อันนี้ช่วงวันหยุดนะครับผมก็จะพาไปเปรียบมวยก่อนนะครับผมไอ้เจมส์เล่นเนี่ยว่าเองชนะนะนี่
ผมชนะอยู่แล้ว
เห็นไหมล่ะเพราะว่ามันแบบเขาเรียกกระดูกมันแข็งขึ้นนะ
ผมมั่นใจเลยนี้ ใช่คือผมแข็งแรงแล้ว
ประมาณนี้ครับทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนอยู่บ้านนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับแต่ยังไงก็ซัดแน่
เอาแน่
เอาแน่นอนนะครับผมยังไงก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่
เอาแน่ ใช่
ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่มีร้องไม่มีอะไรเอางี้ดีกว่าตั้งแต่แบบมาเรียนโรงเรียนใหม่เคยต่อยกับเพื่อนไหม
ไม่ร้อง
มีไหม
ผมมีปัญหาบ่อยแล้วอยู่เนี่ย
นี่มีปัญหา
คือปัญหาเยอะอะ
นี่เป็นไง
คือทั้งปัญหาพี่
นี่ปัญหามันรุมเร้าใช่ไหม
ใช่มันรุมเรา
คือยังไงแบบคนมารังแกเราก่อนหรือว่าเราไปรังแกเขา
มารังแกผมก่อน
แต่ก็มีต่อยตอบโต้
ก็มีตอบโต้นิดนึง
แล้วเป็นยังไงแบบเอาขอแบบเหตุการณ์ที่แบบว่าแบบต่อยกับเพื่อนเลยอะมีไหม
ไม่ค่อยได้ต่อยกับเพื่อนนะ ส่วนมากจะแบบไปแทงนุกแล้วเจอคนแบบโตๆหน่อยแล้วแบบมาต่อยพี่ผมอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเองเป็นไง
เดินหนี
เดินหนีด้วย <laughs> อ่ะก็จะเลิกกันนะเอา
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
ถูกต้องถูกต้องโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปบอกคนดูคิดถึงคนดูไหม
คิดถึงจ้า
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนอยู่บ้านครับผมโอเคครับผมตอนนี้นักมวยเรามาถึงแล้วนะครับผมนี่
พร้อม
โคตรพร้อมนี่เสื้อผ้าเอามาพร้อมนะ
พร้อมเลย
นี่ทุกคนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาหลังมา นี่นะครับคือกางเกงมวยก็มาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะพาไปให้ไอ้หรั่งเจอกับไอ้ไอ้นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปแต่ว่าตอนนี้ยังไงเราพร้อมแล้วนะครับผมไอ้หรั่งเอาสีอะไร
เอา ระดับนี้ต้องสีแดงแล้ว
<laughs> สีแดงคือเราเอาจริงผมบอกแล้วเราเอาจริงเราผมสั่งมาเลยนี่กางเกงมงเกงมวย
เอาแน่แหละนะ
นี่สั่งมานี่นะครับผมเอาจริงยังไงเราก็ต้องซัดกันจริงนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็
พร้อมสัก
สำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวรอดูก็คือคลิปเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไอ้หลังไปหาไอ้นะครับไปเปรียบมวยนะครับผมแต่ซ้อมมานิดนึงเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมเลย
อ้าวแต่ไม่เป็นไรแข็งอยู่แล้วฝรั่งคือมันแข็งด้วยหลังนี่สูงเท่าผมเลย
แล้วแข็งอยู่แล้วไง
นี่สูงเท่าเกือบเท่ากันแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอกับไอ้กันมีอะไรบอกไอ้ไหม
ใช่ คุณโดนผมแน่
ก็คือตอนเด็กทำกูไปเยอะมันอาจจะแบบว่ามันสะสมไงสะสมแล้วก็แบบว่าตอนเด็ก
ใช่ ผมมานานแล้ว
มันอาจจะแบบสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ไอ้มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
นะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
มึงมาได้ไงพี่ปามามันมานี่เอามันมานี่ไอ้ผมเห็นแล้วผมอยากขึ้นเวทีทันทีเลย
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาปะล่ะ
มันเอานะมันบอกมันเอาแล้วนะมันพร้อมแล้วนะ
พร้อมเล่นแล้ว
ก็มาก็รออยู่เนี่ย
นี่ดูมันเนี่ยมันพร้อมแล้วเนี่ยเก
ผมพร้อมเลยเนี่ย
งมวยเนี่ย
ผมพร้อมแล้ว เอาเลยเปล่า
กูต้องตีน
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเปรียบมวยพรุ่งนี้
ได้ผมพร้อมอยู่แล้วพี่ปามผมเห็นแล้วผมโอ้โหผมเดือดมากเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้กาจะกินข้าวแล้วหน่อยโอ้ไม่มีอารมณ์กินเลย
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเปรียบมวยแล้วก็เดี๋ยวเขาเรียกกันเอาหัวชนกันอ่ะเอานี้ชนกันเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้
ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
แต่พร้อมใช่ไหม
พร้อมพร้อมตลอด
แต่ ดูเนื้อตัวมันแน่นนะนี่
มาเออนี่เดี๋ยวเจอนี่ ไอ้ก้างนี่เจอไอ้ก้าง
โอเคโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไป
โอเคโอเคพี่
โอเคโอเคมีอะไรบอกมันไหม
จะได้ไปทำฟันยางรอไม่ใช่อะไร
มีอะไรบอกมันไหมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกู
ไม่กลัว ไม่กลัว
กูซัดคาที่เปรียบมวยแน่มึงคอยดู
โอเคโอเคเจอกันพรุ่งนี้โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาแล้วนะครับผมมานี่พานักมวยของเรามาจับมือน้องนี่ผมพาน้องชายของผมนะครับผมมานี่มา มานี่กำลังซ้อมอยู่นี่มันกำลังซ้อมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยคุณมาเห็นเทคนิคการซ้อมผมได้ไง
เจอ นี่เอาไงนี่เจอในตัวครั้งแรกใครมันโทรวะ
แม่น่าจะแม่ชัดไลน์อย่างเงี้ย
ปิดนี้
ไปปิดก่อน
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะถอดเสื้อดูเดี๋ยวเรามา face to face กันนะครับเจอกันครั้งแรกนี่ เฮ้ยใจเย็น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 เฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ทำนี่มาพร้อมนะ
ตัวก็เหม็นนะ
เฮ้ยอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
อย่าบูลลี่จะดอก
อย่าบูลลี่เรื่องนี้นะครับผมนี้มาแล้วนะครับเจอกันครั้งแรกนะคุณไหวนะเฮ้ยคุณไอซ์ดูเหมือนบางกว่านะ
ผมเอาหนักหมัดผมหนัก
นี่นะครับผมนี่เจอกันแล้วนะครับผมประมาณนี้ เฮ้ย
มาดิ
ใจเย็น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 นะครับผมนี่เจอกันแล้วนะครับผมนี่ใครที่รอดูอยู่นะผมบอกเลยได้สนุกแน่วันไหนเราชกวันไหน
เนี่ยเดี๋ยวเย็นเนี้ยเอาเลย
นะครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าเราได้ดูแน่นะครับผมคู่นี้นะครับผมกับคุณหลังนะครับผมหลังคนพันดุนะครับผมกับไอ้ตาพญานะครับผมหรือว่าศอกเจ้าน้ำตานะนี่เป็นไงบ้างการฟิตซ้อมคุณเป็นไงบ้าง
ก็ดีผมก็ซ้อมทุกวันวันละ3 ชั่วโมงก่อน
ถือว่าโอเคเลยใช่ไหม
ใช่โอเคเลยครับก็ฟิตหุ่นเต็มที่แล้วเนี่ย
นี่ ยังไงก็พร้อมยังไงคุณก็ไหว
ไหวไหวไหว
ยังไงคุณก็ไหวนะครับผมนี่แล้วเป็นไงบ้างคุณหลัง
ใช่
ไม่ซ้อมครับ
นี่ไม่ได้ซ้อมนะครับ
มีแต่มันนี่ตัว
เก่งอยู่แล้ว
คือ
กล้ามเนื้อ
เขาไม่ได้ซ้อมเพราะว่าเขาบอกผมที่เขาไม่ได้ซ้อมมือเขาแบบ
ขี้เกียจ
อ่ะก่อน คือเขาไหวอยู่แล้วเอางี้ดีกว่านะ
ใช่ใช่
เห็นบอกแกไปโดนกระทืบอะไรอยู่นู่นน่ะโรงเรียนนั่นน่ะเห็นฟ้องผม
เอาเรื่องนั้นก่อนเอาเรื่องเราก่อนตอนนี้
เฮ้ยเอาเรื่องของเรา
ได้
มานี้นะครับผมคุณมีอะไรบอกคุณไอซ์ไหมเกี่ยวกับไฟเดือนหน้าที่จะถึง
คุณรอเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุณมีอะไรบอกไหม
ผมเล่นคุณแน่แหละ
ฮะ ผมไม่ต้องแย่งเลย
คุณเอาแน่ใช่ไหม
ผมเอาแน่
มันจะซ้ำรอยหรือเปล่าที่แบบคุณร้องไห้คุณทิ้งตัว
ไม่มีซ้ำรอย
ไม่มีซ้ำรอย
ได้ก็ผมก็ได้ผมก็รอคุณมาเหมือนกันผมอุตส่าห์ตั้งใจซ้อมแล้วเหี้ยอะไรมึงไม่ลงทุนเลย
เอาแน่ นะ
ก็เดี๋ยวเจอกันครับไฟนี้มันแน่นอนผมบอกเลยแล้วน้ำหนักก็คือเวทใกล้ๆกันแล้วด้วย
แล้วคุณเตรียมอาวุธอะไรไปที่แบบว่าแบบอะไรที่เน้นเป็นพิเศษที่แบบเอาแตกเลยไหมคุณกะแตกเลยไหม
โอ้โหชาร์ปเลยอ่ะผมเอาชาร์ปผมจ้วงหัวนมก่อนเลยอ่ะเป้าแรกอ่ะ
คุณเอาแตกเลยใช่ไหม
เอาดีๆผมเอาศอกผมพกศอกมาคมๆอ่ะกิ๊บๆอ่ะผมมอง
ไหนเอาถ้าสมมติว่าเจาะเละแบบอันนี้กันนะคุณจะแบบพอเปิดเดี๋ยวคุณจะฟันตรงไหนครับอันดับแรก
ปั๊บเนี่ยเจาะไปก่อนแล้วก็โป้ง
ไหนนะคุณ นี่ไหนนะคุณอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เบิบแล้วคุณแก้ไงแล้วคุณแก้ไง
ผมจับงี้เลยแล้วผมสวนเลย
เฮ้ยจับได้ไงเฮียมันใส่นวมเปล่า
เอา
ใส่นวมจับได้ไง
เก่ง
เออตามใจมึงแล้วกัน
เอาแม่งงอนเลย
เฮ้ยอย่า
นี่
นี่อย่าเลย
หยุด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 
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
หลังจากถ่ายรูปมาเดี๋ยวผม
ขออย่างนี้ขออย่างนี้แบบนี่ขอประจันหน้าอย่างนี้
นี่ขอแบบ เชิญ ประจันหน้ากันนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะก่อนนะ
ไอ้ปาล์มอยู่ยืนกลางปาล์มยืนกลางเพื่อนยืนกลางยืนกลาง
เดี๋ยวนึงประจันหน้ากันนะถ่ายรูปก่อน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 
เอาดีๆนะอย่าต่อยกันนะเอาดีๆนะ
ถ่ายรูปก่อนนะมองหน้ากันนะมองหน้ากันถ่ายรูป
เอาดีๆเอาดีๆมึงอ่ะ
ไอ้ล่ะ เอาดีๆนะถ่ายรูปนะมองหน้ากันนะ
เอาหนึ่งสองสามพร้อมครับ
หนึ่งสองสามมองนะได้ต่อยแน่ได้ชกแน่ได้ชกแน่
มันยังขำอยู่เลยอ่ะ จะต่อยกันอยู่แล้วอ่ะ
มาหนึ่งสองสามมาถ่ายรูปมองหน้ากัน
โอเคครับผมครับ
โอเค เฮ้ยหยุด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  เดี๋ยวได้ต่อยแน่ได้ต่อยแน่ได้ต่อยแน่ใจเย็นใจเย็นได้ซัดแน่ ใจเย็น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 
อย่า
คุณได้แน่คุณได้ผมขอแค่แบบว่ามีอะไรบอกแฟนคลับที่รอเชียร์คุณไหมแล้วก็แบบมีอะไรบอกคู่ต่อสู้คุณไหมที่ได้เจอกันวันนี้
ก็ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะฮะเข็มขัดเทวินก็อย่างที่เคยบอกไว้คือจะเอามาให้ได้นะรายการนี้เต็มที่มากๆเลยรายการมวยเด็ดเพชรดีกรีครับผมก็เต็มที่สุดๆแล้ว
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ มีอะไรบอกคุณตั้งแต่ที่คุณ ไอ้หลังพ่อมึงอ่ะเนี่ย เป็นครั้งแรกในรอบประมาณ3 ปีเนี่ยคุณกลัวอะไรเขาในส่วนไหนไหมหรือว่ากลัวแค่กลิ่น
กลัวกลิ่นอย่างเดียว เพราะเมื่อกี้ตอนทำอย่างเงี้ยโอ้ยมันโชยมาเจาะเข้าหน้าผมเต็มๆอ่ะแค่นี้ผมก็เกือบน็อกแล้วอ่ะ แค่นี้ผมก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่ประมาณนี้
นะ
ฮะ
พลังแฝง
พลังแฝงมันอ่ะ
นี่อันนี้เป็น skill ที่เขาฝึกมานะครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปหมักหมมมั่งแล้วกัน เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวกูซ้อมหนักๆแล้วกูไม่อาบน้ำนอนด้วยคอยดู
มวยสกปรกเนี่ย
พี่เคยเห็นชุดอันนั้นว่าที่มันห่อพวกแล้วเหงื่ออยู่ข้างในเดี๋ยวกูใส่ชุดนั้นนอนคอยดูเลยเดี๋ยวรอเลยกูวิ่งสัก5 โลไอ้สัส เดี๋ยวมึงเจอกูโอเค
โอเค แล้วคุณมีอะไรบอกคุณไอซ์ไหมที่จะชกกันเร็วๆนี้
ของพี่เกียร์ซ้อม
แต่ผมบอกก่อนนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมวยนี้นะ
ก็ใช่ก็มวย
คนเขารอดูอ่ะผมบอกก่อนเนี่ยอันนี้ผมไปได้แบบว่าสารมาอีกรอบหนึ่งคือใครชนะรอบนี้ได้สัญญาสู่ ONE ใหญ่ ONE Championship
เฮ้ยได้
อันนี้ได้ ONE ใหญ่คุณเอ้าผมบอกก่อนนะบอสชาตรีแจกนะบอกก่อนบอสชาตรีรอจริงๆแจก 350,000 นี่ผมบอกก่อนนะถ้าใครชนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
ความฝันเลย คว้ามาให้ได้เว้ย เข็มขัดเส้นนี้
ฝากเชียร์ด้วยนะทั้งคู่เลยฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์คุณหลังด้วยนะครับผมเขาก็เต็มที่คุณไอซ์ก็เต็มที่นะ
ได้
ปาล์มเพื่อนขอถ่ายรูปอีกรูปนึง
ไอรูปหน่อยรูปนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เมื่อกี้กล้องมันเสล็จไม่ทันเอา
เดี๋ยวผมฝากรอบนี้มองกล้องล่ะมองกล้องแล้วไปอยู่ใกล้ๆกัน
ได้โอ้ยหน้าเสียวเลยอย่างเงี้ย
มองกล้องแล้วอยู่ใกล้ๆกันนะหนึ่งสองสามอะไรฮะ เฮ้ย หยุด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  แย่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 พอเลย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 หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยพอเลยพอเลยพอเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ชกแน่เดือนหน้าเดือนหน้าเข้าไปเข้าไปกินขี้ไป สวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเป็นยังไงบ้างครับผมที่ได้เห็นแบบคู่ชกคุณครั้งแรกในรอบแบบวัน2
ครับผม
ปี 3 ปี
ก็ดีนะผมว่าน้ำหนักเขาก็น่าจะโอเคไล่ๆกันกับผมนะฮะก็
ถือว่าได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมน้ำหนักได้อยู่ครับ
อ๋อ คุณไม่ได้มีแบบความกังวลอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีเรื่องกังวลอะไรทั้งนั้นครับไม่แบบ
ไม่มียังไงก็ไหว
ไหวครับ
โอเคครับผม
เต็มที่อยู่แล้วครับผม
ยังไงก็คุณคิดว่าคุณชนะแน่ไม่มีอะไรต้องกังวล
ก็ไม่ครบยกก็น็อกอะครับประมาณนี้ใช่
โอเคครับผมแล้วก็เรื่องการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับผมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการซ้อมแล้วนะครับเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็เต็มที่ครับก็ซ้อมทุกวันนะวันละ 3-4 ชั่วโมงครับผมวิ่งทีละ700 800 900 โล <laughs> วิ่ง
ซ้อมอะไรเป็นพิเศษครับผมคุณซ้อมอะไรเป็นพิเศษ
ยกน้ำ ยกถังน้ำใช่
โอ้ ได้กำลังใช่ไหมเพราะว่าคุณเห็นเนื้อตัวเขาแล้วว่าเขา
ใช่ เพราะว่าเราต้องมาเอาช่วงนี้เป็นหลักหมัดจะได้หนักไม่ใช่อะไรเลยครับพี่ใช่
โอ้ โอเคครับผมก็ถือว่าไม่ได้มีแบบอะไรเป็นกังวล
ใช่
แล้วแบบได้แบบคุมน้ำหนักหรือคุมอาหารอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็คุมปกติฮะช่วงนี้ผม ประมาณ โอ้ยกินข้าวรอบเดียวเองพี่กินข้าวตอนดึกทีเดียวครับใช่
กินคงจานเดียวเหรอมั้งครับ
กินครึ่งจานทีก็
ถือว่าผมเห็นคุณแล้วผมก็รู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวคุณอยู่นะ
หน่อยๆใช่ครับก็ขอบคุณครับ
คุณก็รู้สึกว่าคุณก็แบบว่าผมดูคุณเต็มที่กับการซ้อมนะผมเห็นคุณลงอะไรก็เต็มที่นะ
ครับผมก็เต็มที่ครับกับสำหรับไฟนี้ก็
ก็ สู้ๆครับผมขอให้แบบว่าเป็นไฟที่ดีนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่าถ้าชนะไฟนี้ก็ได้เซ็นสัญญานะสู่วันใหญ่เลยนะครับ
ครับ ครับผมครับผมครับ เอ้า โอเคครับ
ก็ขอให้โชคดีครับคุณไนท์
ครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับผมการซ้อม
ก็ขี้เกียจซ้อมครับ
โอ้คุณไม่ค่อยได้ซ้อมได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมเลยครับไม่ใช่ไม่ค่อย
อ๋อ
แต่ผมก็คุมอาหารครับ
โอเคแต่ผมรู้สึกว่าคุณแบบประมาทคุณไนท์มากไปนะคุณหลัง
ผมไม่ได้ประมาทครับแต่ผมขี้เกียจ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะชนะไหม
ผมว่าผมน่าจะชนะครับ
จากที่คุณไม่ได้ซ้อมคุณคิดว่าคุณจะชนะอีกเหรอเนี่ย
ผมคิดว่าผมจะชนะครับเพราะผมช่วงนี้คุมอาหารนะผมลดน้ำหนักได้ประมาณ20
อ๋อ
โลแล้วครับ
ผมสัมภาษณ์คุณไนท์ผมไม่ค่อยได้เป็นห่วงนะเพราะว่าเขาซ้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแบบสัมภาษณ์คุณแล้วผมรู้สึกผมเป็นห่วงในเรื่องของ
ผมอาจจะซ้อมแค่ตอนวิ่งครับผมวิ่งประมาณ20 ล้านโลต่อวัน
เอาผมก็วันนี้นะผมก็ให้คุณสู้ๆนะเพราะว่ามันอยู่ช่วงสุดท้ายของการซ้อมแล้วนะครับผม
ครับผม ครับผม
อยากให้คุณแบบตั้งใจมากกว่านี้นะครับผมอยากให้คุณตั้งใจมากกว่านี้นะคุณหลางนะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบรายการเล่นๆมันคือ
ผม ซ้อมทั้งวันครับซ้อมนอนบ้างซ้อมตื่นนี่ครับ
อ๋อโอเคครับผมแล้วก็อยากให้คุณเต็มที่นะครับกับรายการนี้คุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยมันออกได้ทุกเมื่อ
ครับผม
ตัวมึงแน่ไอ้สัตว์